นิพพาน ดับอวิชชา ตัณหาอุปาทาน เพราะว่าเมื่อนิพพานแล้วอวิชชาตัณหาอุปาทานก็ดับ นะครับ เพราะว่า ดับตัณหาดับอวิชชา ดับอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ตัณหาความอยาก อวิชชาความไม่รู้เสียได้นะก็นิพพาน ชีวิตที่นิพพานเป็นชีวิตที่เย็นนะครับชีวิตที่ว่าง ชีวิตที่ไม่ต้อง ดิ้นรนแสวงหา ชีวิตที่หยุด การ ดิ้นรนการแสวงหา เพราะว่าตัณหาทำให้แสวงหา อุปทานทำให้ยึดติดนะครับเป็นชีวิตที่ปล่อยวางเมื่อนิพพาน เป็นชีวิตที่ รู้แจ้ง ในสัจธรรมของโลกของชีวิต เรื่องของความทุกข์เรื่องของสมุทัยเรื่องของนิโรธเรื่องของมรรค นิพพาน ความสิ้นไปแห่งตัณหาสิ้นไปแห่งอวิชชาแห่งอุปทานทิฏฐิมานะ นิพพานแล้วก็ ดำเนินชีวิตอย่างไม่กังวล ไม่ห่วงไม่หวง ไม่อยากไม่ยึด นะครับไม่ยุ่งเกี่ยวไม่เนื่องด้วยไม่อะไรกับอะไร กับธาตุกับขันธ์กับอายตนะ เพราะว่า นิพพาน นะครับไม่มีอวิชชาปรุงแต่ง ไม่มีตัณหาปรุงแต่งไม่มีอุปทานปรุงแต่ง นะครับก็เลยนิพพานทั้งกายทั้งจิต นะครับ ธาตุขันธ์ก็เลยนิพพาน นะครับเป็นธาตุขันธ์ที่เย็นที่สงบ นะครับ นิพพานดับอวิชชาเสียได้ นิพพานดับอวิชชาตัณหาอุปทาน ทิฏฐิมานะ ซึ่ง เมื่อนิพพานอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไป ทำกรรม ไม่ต้อง เกิดกิเลสไม่ต้องมีวิบาก นะครับเพราะว่านิพพานนั้น ตัดกรรมได้ตัดกิเลสตัดวิบากได้ เพราะไม่มีสมุทัย คืออวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน นิพพาน สม่ำเสมอตลอดเวลา นะครับนิพพาน ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าความสิ้นไปเสื่อมไปความขาดความสูญความหายไป ของอวิชชา นะครับ ก็เลยนิพพานทั้งกายทั้งใจทั้งธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ พร้อมกันหมด ธาตุนิพพานขันธ์นิพพานอายตนะนิพพาน ดับ สูญดับหายเพราะความสิ้นไปแห่งอวิชชาตัณหา มานะทิฏฐิอุปทาน นะครับ นิพพานนี่ตัดสังโยชน์ได้ทั้ง10นะครับตัดอุปกิเลสได้ ตัดเมถุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสได้ นิพพานแล้วก็สว่างแล้ว นะครับไม่จมไม่แช่ ไม่ยึด ไม่อยาก ไม่หลง ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ นะครับ ไม่มีกิเลส ครอบงำไม่มีกรรม มาคอยตอกย้ำไม่มีวิบากมาคอยชดใช้ นะครับเพราะว่า นิพพาน นะครับ มีนิพพานเป็นเครื่องอยู่ อยู่อย่างนิพพาน อยู่อย่างไม่เป็นอันธพาล อยู่อย่างไม่มีอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน นะครับ ชีวิตก็สงบเย็น นะชีวิตก็สงบสุข นะชีวิตก็เยือกเย็น เพราะว่า นิพพาน นิพพานดับอวิชชาตัณหาอุปทาน นะครับ ชีวิตปุถุชนนี่จะอยู่ด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานอยู่ตลอดเวลา ก็เลยมีเหตุให้เกิดทุกข์เป็นระยะระยะต่อเนื่อง แต่อริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลเนี่ย ท่านมีนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านก็เลยไม่มีอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานตลอดเวลา ชีวิตก็เลย ดับเย็นดับทุกข์ดับความเร่าร้อน ดับความกังวล นะครับเพราะว่า นิพพานเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย นะครับ นิพพานแล้วไม่ต้องปรุงแต่งอีกต่อไป นิพพานแล้วไม่ต้องยึดต้องอยากอีกต่อไป ไม่ต้องมีเหตุให้เกิดทุกข์ หรือว่าไม่ต้องรับผลของความทุกข์ ทรมานทุกข์ยากลำบาก ฉะนั้น นิพพาน จึงเป็น ที่พึ่ง ที่ระลึก ที่อาศัย นะครับเขาเรียกว่านิพพานเป็นเครื่องอยู่ อยู่ด้วยนิพพาน นะครับอยู่อย่าง ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องวิตก นะไม่ต้องทุกข์ร้อนไม่ต้องเร่าร้อนไม่ต้องเดือดร้อน เพราะว่าความที่จะยุ่งยากเดือดร้อนวุ่นวายนั้นเกิดจาก อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานซึ่งสิ่งเหล่านี้ดับไปแล้ว ก็ไม่เกิดอีก นะครับฉันจึงมีชีวิตอยู่อย่างสงบเย็นสงบสุขสงบสบาย เพราะว่าไม่มี กิเลสตัณหาอุปทานอวิชชามาร้อยลัดเสียบแทงและผลลนทำให้เร่าร้อนอีกต่อไปได้ นะครับ นิพพาน ดับอวิชชาตัณหาอุปทาน นะครับ หมดความยึดมั่นถือมั่นในสังขารทั้งหลาย หมดความหลงในสังขารทั้งหลาย หมดความอยากในสังขารทั้งหลาย นะครับ นิพพานก็สงบระงับสังขารได้ ครับนิพพานก็ สงบสติอารมณ์สงบใจได้ นิพพานก็ หมด ความติดข้อง ติดค้างติดขัดติดคา อยู่ใน ความเป็นสังขารเป็นธาตุเป็นธรรมทั้งหลาย นะครับ นิพพาน อยู่แล้วนะครับนิพพานอยู่แล้ว ขอเพียงเราหมดอวิชชา ตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน นิพพานก็แทนที่ มีอยู่แล้ว นะเขาเรียกว่าถึงนิพพาน บรรลุนิพพานแจ้งนิพพาน นะครับ แล้วก็อยู่กับนิพพาน ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลาตลอดชีวิต นะครับไม่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่านิพพานนี่เป็นเครื่องอยู่ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง อยู่แล้วอยู่เลยถึงแล้วถึงเลยบรรลุแล้วบรรลุเลย นะครับฉะนั้น การที่ ถึงนิพพานบรรลุนิพพานแจ้งนิพพานสิ้นสงสัย นะครับก็สิ้นอวิชชาสิ้นตัณหาสิ้น มานะ ทิฏฐิอุปทานได้ นะครับหมดความยึดความอยากหมดความลังเลสงสัย นิพพานดับอวิชชา นะครับนิพพานดับตัณหานิพพานดับอุปทาน นะครับดับหมด มีแต่นิพพานที่ดำรงอยู่ โดยที่ไม่ต้อง ไปปรุงแต่งอะไรอีก นะครับไม่ต้องปรุงแต่งนิพพานให้เป็นอะไรอีกเพราะนิพพานอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยเข้าถึงนิพพานไม่มีการยึดการอยากหรือว่า อวิชชาในนิพพานต่อไปนะเพราะนิพพานดับ อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทานหมด ก็เหลือแต่นิพพานล้วนๆ รูปก็สักว่ารูปจิตก็สักว่าจิตเจตสิกก็สักว่าเจตสิกนิพพานก็สักว่านิพพาน ครับ ก็เลยอยู่กับรูปจิตเจตสิกนิพพานอยู่กับปรมัตถ์ นะครับ ไม่หลงโลกไม่หลงธรรม นะครับ อยู่กับความเป็นจริง นะครับอยู่กับสมมุติอยู่กับมายา นะครับได้อย่างไม่ หลงสมมุติไม่หลงสัจจะไม่หลงมายา เพราะรู้ความจริง นะครับในรู้แจ้งนิพพาน หรือว่ารู้แจ้งในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ฉะนั้นการที่ นิพพาน สิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะสิ้นตัณหา นิพพานดับอวิชชาตัณหาอุปทาน ก็เลยสบาย นะครับไม่ต้องหนักไม่ต้องตึง ไม่ต้องมึนไม่ต้องซึม เพราะว่าอวิชชานั้น ดับไป ก็ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยตัณหาดับไปไม่มีอะไรให้ต้อง ถูกร้อยลัดเสียบแทงหรือเผารน อุปทานดับไปไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นให้หนักให้ตึง นะครับทุกอย่างก็เลยเบา ว่างโล่งโปร่งสบาย นิพพานดับอวิชชาตัณหาอุปทานนะครับนิพพานดับอวิชชาตัณหาอุปทานเสียได้ นะครับ ก็เลิกหลง เลิกเป็นทุกข์เลิกเป็นกังวล นะครับก็สงบกายวาจาใจ อยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยความสำรวม อยู่ด้วยความ ไม่กังวลไม่ยึดถืออยู่ด้วยความอิสระ อยู่ด้วยความสิ้นทุกข์ นะครับ นิพพานดับ อวิชชาตัณหาอุปทาน นะครับ ก็เลยสว่างจ้าโพร่งโล่ง นะครับ ไม่มีอะไร ให้ต้องห่วงต้องกังวลอีกต่อไป นิพพาน ดับอวิชชาตัณหาอุปทาน นะครับ ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ นะครับ ในสมมุติในบัญญัติในสัจจะในมายาทั้งหลาย นิพพาน ดับ อวิชชา ตัณหาอุปทานด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อวิชชาดับตัณหาอุปทาน ด้วยกันทั้งทุกคนนะครับเพื่อความสิ้นทุกข์ นะเพื่อความสิ้นสงสัย นะเพื่อความสงบระงับนะครับ